สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ ลายมือปฏิรูปตอนที่ 25 ตอนนี้ตั้งชื่อว่าคนมีคดีความ วันนี้จะมาอธิบายขยายความกันว่า คนมีคดีความนั้นจะมีสัญลักษณ์อะไรเกิดขึ้นในมือ ให้เราต้องเตรียมตัวป้องกันนะครับ อาจารย์พงศ์พีรณัฐเบอร์โทร 0891218933 นั่งอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับ ค่าดูถ้าท่านเดินทางมาดูที่อำเภอเมืองพิษณุโลก ท่านละ 199 บาทครับ ถ้าหากว่าสามารถมาได้ก็มากันนะครับ มาไหว้พระคู่บ้านคู่เมือง พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตาการตาครับคำขวัญเมืองพิษณุโลกมีที่ท่องเที่ยวเยอะครับ เขาค้ออันสวยงามก็อยู่ห่างไปไม่เกิน100 กิโล อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ซึ่งน่าเที่ยวน่าชมก็อยู่ห่างไปประมาณ 60 กิโล ดังนั้นถ้าท่านมาพิษณุโลกแล้วก็จะได้ท่องเที่ยวสุขสมใจท่านละครับ แล้วก็มาดูลายมือที่มีความแม่นยำด้วยครับ หากท่านอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัด อยากจะดูแต่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาก็ ไลน์ ID 7853567 ครับ สามารถดูทางไลน์ได้ ท่านละ 399 บาทเท่านั้นเองครับ ไม่แพงเลยนะครับสำหรับคำพยากรณ์ที่ครอบคลุมทุกด้าน และตอบคำถามท่านไม่จำกัดจำนวนข้อนะครับ วันนี้เรามาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการถ่ายภาพมือนะครับ ภาพมือก็ไม่ยากครับ ถ่ายลักษณะนี้ซ้ายขวาด้านข้าง แล้วก็ภาพใกล้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยกันในไลน์ว่าใช้ได้หรือยัง คราวนี้มาดูรายละเอียดในเรื่องของคนมีคดีความ เอ่ยคำว่าคดีความแล้วก็ไม่สบายใจนะครับ คนธรรมดาอย่างเรานี่ก็ตกใจแล้วครับว่าจะเป็นอย่างไรจะเป็นอย่างไรหนอ คดีความนี้จะใหญ่โตแค่ไหน จะยุติได้ไหม เรามาดูกันครับ ผมวาดเส้นพื้นฐานก่อนนะครับ เส้นหลักเส้นชีวิตครับเส้นสมอง เส้นใจ เส้นใจ คราวนี้เรามาดูที่เส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งครับ วาสนาไปที่เนินเสานะครับ ปลายชี้ที่เนินเสาวาสนามาจากไหนก็ตาม อีกเส้นหนึ่งที่จะต้องแสดงในวันนี้ก็คือเส้นอาทิตย์ครับ มาจากไหนก็ตามครับ อยู่บนเนินอาทิตย์ หรือปลายชี้ไปที่เนินอาทิตย์เรียกว่าเส้นอาทิตย์ แต่วันนี้ผมจะวาดตรงนี้เพื่อให้ดูชัดเจนนะครับ เส้นที่จะเกิดคดีความนั้นเขาเรียกว่า เส้นสะพายแล่งเกิดที่เนินอาทิตย์นี่แหละครับ โอ้สีแดงวาดลงมานะครับอย่างเงี้ยครับ เรียกอีกอย่างว่าเส้นสะพายแล่ง ถ้าลักษณะนี้จะเป็นสัญลักษณ์ว่าอาจจะเกิดคดีความขึ้นมาได้ละ คราวนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะเกิดเมื่อไหร่ จะเกิดเมื่อไหร่ต้องมาดูที่เส้นวาสนาครับ ก็ต้องมาดูว่า มีเส้นจากอังคารต่ำเข้ามาตัดที่เส้นวาสนา ตอนไหน ครับ ตัดตรงนี้ หรือตัดตรงนี้ ถ้าตัดตรงนี้ก็33ถ้าตัดตรงนี้ก็40อายุ40จะเกิดเหตุ ที่คดีความนี้นะครับ ถ้าเส้นเขายาวมาตรงนี้แล้วก็ลงมานี่ก็มีครับแบบนี้เป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้ก็เกิดที่อายุ45ปีนะครับ ก็แล้วแต่ว่า เส้นนั้นจะตัดตรงไหนแล้วก็คำนวณอายุด้วยระบบรูปประดิษฐ์ของเราที่ ใช้วัดอายุได้อย่างแม่นยำในทุกอายุนะครับคราวนี้เรามาดูที่ ลายมือที่พิมพ์ไว้ ลายมือที่พิมพ์ไว้ เดี๋ยวผมวาดเส้นชีวิต เส้นชีวิต เจ้านี้เส้นชีวิตสั้นหน่อยนะครับ เส้นสมอง นี่เส้นวาสนา คราวนี้เรามาดูที่ เส้นอาทิตย์อีกเส้นหนึ่งครับ เส้นนี้นะครับ เขายาวไปข้างล่างนิดนึงแล้วก็มีอีกเส้นหนึ่งขึ้นมานี่ คราวนี้มาดูที่เส้นสะพายแล่งนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยมานี่เลยนะครับ ตรงนี้แหละครับ เรียกว่าเส้นคดีความแสดงว่าเจ้าของมือนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดคดีความ ถ้า เจ้าของมือนี้เกิดคดีความเนี่ยเกิดอายุเท่าไหร่ เราก็จะมาดูเส้นที่มาจากอังคารต่ำมาตัดตรงนี้ช่วงนึง เขาจะต้องตัดถึงแนวอาทิตย์นะครับแนวอาทิตย์คือใต้เนินอาทิตย์ลงมาเนี่ยเรียกแนวอาทิตย์ทั้งสิ้น ถ้าตัดถึงแนวอาทิตย์เนี่ยแสดงว่า จะมีคดีความในช่วงนี้คืออายุ40ปีนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีช่วงนี้อีกช่วงหนึ่งก็คือช่วงที่เขาตัดลงมาตรงนี้ชัดเจนตรงนี้คือ45ปี ก็ต้องระมัดระวังว่าเหตุการณ์จะเกิดในช่วงอย่างเนี้ย ก่อนหน้านั้นน่ะ เราจะป้องกันยังไงแล้วเราจะทำอย่างไรแก้ไขปัญหาอย่างไรเพื่อให้หนักเป็นเบาหรือถ้าเบาก็คลี่คลายไปได้ด้วยวิธีการแก้ปัญหาซึ่งเรารู้จากแผนที่นี่แหละครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งสองมือนะครับเครื่องหมายอย่างนี้เดี๋ยวมาดูที่อีกมือหนึ่งครับ เส้นนี้ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับเช่น จะเกิดคดีความแล้วก็เส้น หนักๆเข้ามาตัดเลยแหละโผล่มาก็ตัดเลยนี้ไม่ใช่นะครับ เขาจะเป็นเส้นจางๆก่อนครับเขาเรียกว่าเส้นใยแมงมุมดูภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าเส้นคดีความเขาค่อยๆเกิดนี่เพิ่งเกิดครับเนี่ยเพิ่งเกิดเริ่มชัดแล้วก็วิ่งเข้าไปหาเส้นอาทิตย์แต่มาหยุดแค่นี้อยู่ครับนิดเดียวข้างนี้ก็ขึ้นลงมาประสานยังไม่ถึงเส้นอาทิตย์อันนี้หมายความว่าเหตุนั้นยังไม่เกิด เขาเตือนเจ้าของมือว่าเหตุจะเกิด เขาก็มีเส้นใยแมงมุมขึ้นมาบางครั้งมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นต้องใช้แว่นขยาย ใช้แว่นขยายมองแล้วจะเห็นเป็น ลายแดงๆเหมือนเส้นใยแมงมุมเล็กๆนะครับแล้วเขาจะค่อยๆพัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้น ทำไมเขาต้องเกิดมาเป็นใยแมงมุมนั่นหมายความว่าเหตุอาจจะยังอยู่อีกปีหรือ2ปีแล้วเขาก็เกิดขึ้นมาเตือนเจ้าของมือถ้าเราเห็นเส้นใยแมงมุมเหล่านี้เข้ามาแล้วเนี่ยเราต้องเอะใจละ อ๋อเส้นอย่างนี้เป็นเส้นคดีความต้องกลับไปดูแล้วครับว่าอาชีพเราทำอะไร เรากำลังทำอะไรแล้วมีอะไรที่มันจะเกิดคดีความได้ต้องกลับไปรื้อต้องกลับไปเจรจาต้องกลับไปเรียกว่า เมื่อเรารู้แผนที่อย่างนี้เราก็ต้องไปป้องกัน ถ้าหากว่าเราไปป้องกันถูกจุด แก้ไขที่ต้นเหตุได้ถูกต้องเส้นที่ใยแมงมุมเล็กๆเนี่ยครับเขาจะจางจางจางแล้วก็หายไป นั่นแสดงว่า เราแก้ไขลุล่วงและเหตุการณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นกับเราก็เป็นได้ แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ตัวหรือไม่ได้แก้ไขเลย เส้นเหล่านี้จะค่อยๆชัดขึ้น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  ในที่สุดก็จะเป็นเส้นใหญ่ที่ถาวร ถ้าเป็นเส้นใหญ่ที่ถาวรแบบนี้แล้ว ป้องกันไม่ได้แล้วครับยังไงก็ต้องเกิดเกิดแล้วเราทำไงก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปตามเหตุ ปัจจัยที่จะเกิดขึ้นครับแล้วเราก็คลี่คลายไปด้วยใจที่มีสติ มั่นคง เราก็จะค่อยๆแก้ปัญหานั้นได้ในที่สุดนะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะได้สาระพอสมควรสำหรับการมีคดีความของเรา ก็ไม่ต้องตกใจครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันมีหนทางที่เราจะวางแผนและการแก้ปัญหาป้องกันได้เสมอ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการลายมือปฏิรูปของอาจารย์พงศ์พีรณัฐ เจนหิรัญรัตกุลมีความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันครับสวัสดีครับ